สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ ค่ะ
น้องคนนี้กำลังเป็นกระแสเลยไม่ว่าจะเลื่อนไปทางไหนของโลกโซเชียลเอาว่าจั่งซี้สาวสี
อ่ะฉันเล่น Facebook อยู่ฉันจะเจอแต่
อ้าว
น้องอุ๋งอิงแล้วก็แฟนคลับน้องอุ๋งอิงโพสต์เพราะว่าฉันก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับและฉันก็เข้ากลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิง
แม่น อีหลี เนาะ แม่นแต่ถือว่าน้องเข้ามาได้10กว่าวันแต่แฟนคลับน้องเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เด็กคนนี้มีพรสวรรค์
ค่ะ
อืม
พรสวรรค์อันน่าทึ่งค่ะพี่น้องน่าทึ่งจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าน้องประสบความสำเร็จได้เร็วมาก
พรสวรรค์แม่น จริง เพราะว่าอย่างศิลปินบางคนหมอลำบางคนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อะเขาสะสม
ค่ะ ปั๊มประสบการณ์
ประสบการณ์แล้วใช้เวลาใช่ต้อง
ทั้งชื่อเสียงนานเป็นปีๆอืม
ต้องซ้อมตั้งหลายปีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงวันนี้นะที่จะโด่งดัง่แต่น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ
ใช
เข้ามาได้10กว่าวันแต่ว่าดังมาก
ยังไม่ถึงเดือนเลยพี่น้องแต่ก็
ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเดินเหินไปที่ไหนเคลื่อนไหวอะไรคือน้องเป็นกระแสหมดเลยอ่ะสาวสีใช
มีแต่คนรักคนเมต่ตาไปที่ไหนก็มีแต่คนอุ้มช
อ่า โอู้
แล้ววันนี้เห็นว่าน้องไปอะไรมานะบาวโจ้
น้องเดินทางไปแก้บนครับแก้บนกับศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเห็นบอกว่าเดินทางไกล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
470 กิโล
ค่ะ
เพื่อไปแก้บน
ค่ะ
ที่มาของคำว่าแก้บนนี่คือแม่น้องไปบนไว้ใช่ไหมสาวสี
ใช่แม่น้องนะคะแม่น้อยคุณแม่น้อยนะคะได้ไปบนกับคุณแม่ฮันนี่ไว้แต่ตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าคุณแม่ไปบนคิดว่าไปไหว้เฉยๆแต่ว่าก่อนที่คุณแม่จะไปแก้บนนั้นนะคะก่อนหน้านั้นก็คือไม่มีเวลา
ครับ ครับผม อ่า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 ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ครับก็คือ
เพราะว่าในสิ่งที่คุณแม่บนไว้อะตอนนี้น้องอุ๋งอิงได้รับหมดแล้ว
อืม ครับคุณแม่บนว่าให้น้องประสบความสำเร็จเนาะใช่ไหม้
ค่ะได เข้ากับ
ได้เข้า
วงหมอลำดังหมอลำใหญ่นะคะแล้วก็เป็นไปที่ไหนก็ให้มีแต่คนรักแล้วก็คนอุ้มชูแล้วน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่น้องน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆน้องคุณแม่น้องนะคะขอก่อนที่จะไป
อ่าครับ ครับผม ครับ
สมัครกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วพอไปสมัครนะคะบาวโจ้ก็สมัครทิ้งไว้ใช่ไหมทีนี้บอสโจโยมนินก็ได้ไปแสดง
ครับ
ที่ศรีสะเกษค่ะ
ที่ศรีสะเกษอยู่ใกล้ๆแล้วก็เลยบอสโจก็เลยเหมือนโทรหาน้องให้น้องไปหาที่หลังเวทีเนาะ
ค่ะแล้วก็โทรเรียกน้อง ใช่ค่ะให้มาออดิชั่น
แล้วสาวสีใช่ แล้ววันนั้นพอน้องไปออดิชั่น ก็บอสโจก็ถ่ายคลิปที่ว่าน้องขึ้นไปเหมือน
มิกบนเวทีอะค่ะ
มีบนเวทีอ่ะถ่ายไปลงในช่อง
มิกกับเวทีอะ
YouTube ไหม
ใช่ยอช่อง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อ่า แล้วก็เกิดกระแสเลย
ได้เป็นล้านวิวค่ะพี่น้อง
เออ
จากที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะยังไม่ค่อยถึงล้านวิวมา
ใช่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 
สักพัก มาในหลายๆคลิปแต่ว่าคือมาคลิปน้องอุ๋งอิงก็คือได้ล้านวิวค่ะพี่น้อง
อืม อืมแล้วก็ติดหนึ่งมาแรงด้วยคลิปนั้นน่ะ
ใช่แล้วคุณแม่น้อยนะคะคุณแม่ของน้องอุ๋งอิงเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปแก้บนกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
ครับผม ใช่
แต่ว่าคุณแม่ค่ะได้บนกับเจ้า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอยู่ที่บ้านคุณแม่ค่ะเขาจะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านน่ะคือไปบนกับหลวงปู่หลวงตาอย่างเงี้ยไว้แล้วแต่ว่าได้ไปแก้แล้วตรงนั้น
ครับ อ๋อ ครับ ครับอืม
แต่ยังไม่ได้ไปแก้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้ววันคืนก่อนเมื่อคืนนี้นะคะก่อนที่จะไปแก้บนวันนี้คือคุณแม่ได้ฝัน
ครับ อ๋อ
ค่ะบ่าวโจ้แล้ว
ที่บอกว่าฝันเห็นอะไรชุดแดงๆนั่นใช่ไหม
ใช่ที่เป็นเพชรแล้วเลื่อมๆนะคะที่เป็นประกายประกายแล้วแบบว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนใส่
ครับอืม ครับ ครับ
แล้วคือโบราณเพิ่นบอกว่าถ้าฝันแบบนี้มันเหมือนไม่ดีแล้วมันไปตรงด้วยไงมันไปตรงกับที่คุณแม่บน
แล้ว อ๋อเหมือน มันไปตรงกับที่คุณแม่บนไว้ว่า
ค่ะ
ถ้าน้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณแม่ขอเนี่ยเนาะคุณแม่จะเอาชุดแดงเนี่ยที่ติดเพชรเนี่ยไปถวายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ชุดเพชรนะคะสีแดงไปถวายแล้วก็ให้น้อง
ครับผม เหมือนไปรำถวายเสียงด้วยครับอ๋อ
ร้องถวายเสียง ค่ะค่ะ นั่นแหละ
ก็เกิดประมาณว่าพอฝันเสร็จแล้วก็เลยเหมือนไม่สบายใจใช่ไหมคุณแม่ก็เลยไปปรึกษาบอสโจ
พอฝันแล้ว ใช่ใช่บ่าวโจ้ อ่ะว่าอยากพาน้องไปแก้บน
แล้ว ครับ
เพราะว่าอยากพาน้องไปในวันนี้เลยคือไปเร็วที่สุดได้ยิ่งใช่เพราะว่าไม่สบายใจไปได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดี
ครับผมครับ คือไม่สบายใจอะเอาอย่างนี้ซะ ใช่ อืม แต่ทีนี้มันดันว่าแสดงอยู่ไกลมาก470กิโลอ่ะ
ก็เลย แต่ ใช่จากการแสดงที่แสดงเมื่อคืนนี้นะคะห่างจากศรีสะเกษนะคะศาลแม่ฮันนี่ถึง
ครับ ครับ ครับ
470 กิโลค่ะแล้วพี่น้อง
ครับผม
แล้วคุณแม่น้องนะคะไม่ได้ทราบมาก่อนว่าวันนี้จะมีการแสดงต่อที่ไหน
ครับ
แล้วมันไกลมากจากที่คุณแม่ไปศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานอ่ะคือมันไกลจากที่น้องจะไปทำการแสดงตอนเย็นนี้มาก
ครับผม
แต
ก็ยังดีที่ได้คุณพ่อบุญธรรมไงบอสโจพาไปใช่ไหมสาวสี
่มันมีเขาเรียก ใช่แต่ว่าคือโจ้วันนี้เราน้องอุ๋งอิงจะมีการแสดงใช่ไหมแต่มันมีเขาเรียกว่า
ครับ
ปรากฏ
มีเหตุบังเอิญไหมจะเรียกว่าบังเอิญได้ไหม
จะเรีย กว่าเหตุบังเอิญหรือมันเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้คือเจ้าภาพอะค่ะเลื่อนค่ะพี่น้อง
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่าการที่น้องอุ๋งอิงอ่ะไปแก้บนเนี่ยน้องคิดอยู่แล้วว่าน้องจะต้องกลับไปแสดงไม่ทันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันมีเหตุอะไรไม่รู้ดลใจเจ้าภาพให้เจ้าภาพเลื่อ
เลื่อน
นงานเลื่อนงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะเนาะแต่ไม่ใช่ยกเลิกนะ
ค่ะไปวันอื่นไปวัน
ไปวันอื่น
นั่นแหละค่ะพี่น้องโอ้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันช่างเหมาะเจาะอะไรพอดีเช่นนี้นะคะ
จริง
เป็นที่อะไรมาดลจิตดลใจหรือเปล่านะคะแล้วทีนี้ใช่แล้วอีกอย่างนะคะคือตัวเนี้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ ครับ
ไปทำการแสดงที่ไหนคนดูต่างก็เรียกร้องน้องอุ๋งอิงไง
ใช่อยากจะฟังน้องร้องเพลงอะไรนะ
อยากไปดูน้องไง
หอบฝันมาหลังฮานเนี่ยอยากจะลองฟังน้องร้องสดๆอืม
ค่ะ ใช่เพราะว่าเขาก็รอฟังกันอยู่ท่านเกิดน้องไม่ไปเนี่ยคนดูก็ต้องถามหาแน่นอนว่าทำไมน้องไม่มา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะก็เลยเหมือนกับว่าเวลาทำอะไรที่ถูกต้องไปแล้วนะคะบ่าวโจ้มันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นคือสิ่งดีๆในที่นี้ก็คือดีที่ว่าไม่เขาเรียกว่าไม่ติดขัด
ครับ ครับผม
จะราบรื่นพี่น้องเขาเรียกว่าจะราบรื่นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับบางท่านบางคนก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้แต่แม่ของน้องนะคะแม่ของน้องบอกว่าเชื่อสนิทใจ
อืม ใช่ ใช่ครับแต่ว่าไม่เชื่อก็ ครับผมแต่ว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ผมเชื่อนะว่า เนี่ยไปแก้บนมาแล้วเนี่ยต่อไปก็คือผมว่าน้องจะยิ่งประสบความสำเร็จมากกว่านี้แน่ๆเลย
ใช่น้องจะยิ่งปังกว่านี้แน่นอนเพราะว่าถือว่าน้องเป็นคนที่มีมานะอดทนแล้วก็ขยันด้วยนะ
เนาะ ครับ ใช่
คือไป cover เพลงนะคะเพลง กอดกอดเขาอุ่นบอนั่นน่ะที่น้องไป cover นะคะคือน้องใช้เวลาจำเนื้อเพลงแค่หนึ่งวัน
เออเอากับเขาอุ่นบอ ครับ วันเดียวใช่แล้วก็ถ่าย MV
แล้วก็ไปเข้าห้องอัด
อืม
พอห้องอัดปั๊บก็ไปถ่าย MV อย่างหอบฝันมาหลังฮานนะเหมือนกันใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน
อืม
แล้วน้องก็เข้าห้องอัดแล้วก็มี MV ออกมาพี่น้องก็ถือว่าน้องประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ
จะเสียงเพราะมากสาวสีจริง
เสียงเพราะจริงๆเหมือนดังมนต์สะกดอะค่ะพี่น้อง
ๆอืมจริงๆจริงๆเนาะ
สะกด สะกดให้เราฟังแล้วเออฟัง
เหมือนดึงเราเข้าไปอยู่ในเพลงนั้นได้เลยเราฟัง
แล้ว แล้วฟังแล้วอยากจะร้องไห้กับน้องอินมาก
แต่เพลงเนี้ยมันเหมือนเอาชีวิตของน้องอ่ะมาแต่งเลยเพราะว่าฟังแล้วมันแบบมันซึ้งอ่ะเออเออใช่เนาะ
ใช่แล้ว ก็เอาชีวิตน้องนั่นแหละมาแต่งแล้วเรารู้สึกแบบว่าอินไปกับน้อง
อืม
แล้วเราก็ คือไปดูแล้วก็เห็นเลยว่าชีวิตน้องเป็นยังไงอะบาโจคือใครอยากรู้ตัวตนของน้องนะคะก็แนะนำให้ไปฟังเพลงเลยนะคะหอบฝันมาหลังฮานนะคะแล้วก็สาวสีก็คิดว่าน้องคงไม่จบที่เพลงนี้แน่นอนคงต้องมีออกมาเรื่อยๆเพราะว่าด้วยน้ำเสียงน้องนะคะที่
ครับ ไป ใช่ครับ ครับผม อืมจริงต้อง
เขาเรียกว่าไพเราะสนอหูเลยค่ะเสียงใสมากเลยค่ะแล้วก็บอสโจ
ไพเราะมาก แล้วก็กระแส
ใช่แล้วก็บอสโจบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็กระแสของน้องกำลังดีด้วย
แฟนคลับก็เยอะ
ยังไงอีกไม่นานก็ต้องมีเพลงต่อไปแน่นอนผมเชื่อเนาะ
ให้คิดดูพี่น้องจนมีแฟนคลับบางท่านบางคนนะคะได้ไปโพสต์ที่กลุ่ม
อืม
ขอช่องทางนะคะให้มาลัยออนไลน์กับน้อง
ให้มาออนไลน์กับน้องใช่เนาะขอเลขบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะว่าใช่เป็นแฟนคลับใหม่ไงเพราะว่าเพิ่งเข้ามาแล้วก็อยากได้
อืม ครับ
อยากได้ทำมาลัยให้น้องเป็นมาลัยออนไลน์
ยัง อยากจะสนับสนุนน้องด้วยให้กำลังใจน้องอะไรอย่างนี้นะครับผม
ใช่ ทุกวันนี้น้องก็คือรู้ทำงานเหนื่อยนะบอโจเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงเพราะว่างานเยอะไม่ว่าจะเป็นการอัดเสียงร้องเพลงแล้วก็ไปทำการแสดงต่างๆนะคะ
ครับ ครับ แต่น้องก็เก่งมากนะสู้มากนะว่าเด็กอายุแค่16ปีอะ
ค่ะ
ทำได้ขนาดนี้ประสบความสำเร็จขนาดนี้แสดงว่าน้องต้องเป็นคนที่เก่งมากลึกๆแล้วอ่ะเนาะเป็นคนสู้มากอืม
ค่ะ ใช่ คือเอาจริงๆ ถ้าสมมติคนที่ ร้องไม่เป็นมาก่อนหรือว่ายังไม่เคยเขาเรียกว่ายังไม่เคยมีเพลงของตัวเองก็อาจจะใช้เวลาอัดนานหน่อย
อืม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  ครับ ใช
แต่สำหรั่บน้องใช้เวลาไม่กี่วัน
เนาะ
น้องก็ได้มีเพลงเป็นของตัวเอง ก็ถือว่าน้องมีความพยายามนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทางด้านต้องขอบคุณทางด้านแฟนคลับที่คอย support น้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณ
ใช่ครับ
บอสโจและทีมงานนะคะที่ช่วยผลักดันน้องค่ะ
ใช่ครับแต่เก่งจริงเนาะทีมงานนี้เนาะ
ค่ะ
ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันรังสรรค์หรือว่าสร้างสรรค์เพลงนี้ออกมาได้คือแบบว่า
สุดยอดมากกินใจมากค่ะ
เออคือมันสมบูรณ์อ่ะมันไม่เหมือนว่ารีบทำอ่ะทำไมมันออกมาดูแบบ
ค่ะ
smooth ดีจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมบูรณ์แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับคนแต่งเพลงก็เก่งด้วยนะ
เก่งเก่งค่ะ
ครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็นำข่าวนี้มาเสนอให้ฟัง
มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
แต่ว่า ใช่แต่ว่าเลื่อนไป
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้เพจบ่าวโจ้ดีไซน์ได้นะคะ
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังใหม่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะอยากทราบอะไรก็จะตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ
ทุกๆวันเลย ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนสาวสี
ค่ะ เซาซี่เมืองเลยค่ะ
เมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับผมสวัสดีคร
ค่ะสุขสมหวังัค่ะสวัสดีค่ะ
บ